น้ำท่วมใหญ่กำลังคุกคามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เรื่องราวที่แท้จริงกลับซับซ้อนกว่าที่คิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติ แต่เป็นการตัดสินใจที่ต้องสมดุลระหว่างการควบคุมน้ำและการปกป้องชีวิตประชาชนมาดูกันว่าข้อมูลล่าสุดจากองค์การภูมิสารสนเทศแห่งชาติ จิสเดอร์เผยอะไรบ้างและทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้สำหรับทุกคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ก่อนอื่นให้เราพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกันก่อนเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 จิสเตอร์ได้เปิดเผยภาพถ่ายจากดาวเทียมที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างตั้งแต่นนทบุรีปทุมธานีและกรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างแท้จริงแล้วนี่เป็นไปตามที่คาดการไว้เมื่อมีการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา 2,700 ต่อ 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่เดี๋ยวก่อนและนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามการใช้ภาพดาวเทียมไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดหากคุณนึกภาพดาวเทียมลอยวนอยู่ในอวกาศมันถ่ายภาพพื้นผิว โลกด้วยความละเอียดสูงเหมือนกับกล้องถ่ายรูปที่อยู่สูงมากๆทำให้เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำท่วมได้ก่อนใครจะเห็นได้จากการเปรียบเทียบภาพที่แสดงให้เห็นพื้นที่สีแดงและสีส้มซึ่งเคยเป็นจุดคาดการเสี่ยงได้เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีฟ้าหรือพื้นที่ที่น้ำท่วมจริงแล้วโดยครอบคลุมจุดสำคัญหลายแห่ง ดังนี้ ปทุมธานีรวมถึงเทศบาลเมืองปทุมธานีเชียงรากใหญ่และเชียงรากน้อย นนทบุรีอำเภอบางกรวยท่าน้ำนนท์เกาะเกร็ดตำบลบางสีเมืองและบางขนุน กรุงเทพมหานครพื้นที่ฝั่งตะวันตกตอนบนรวมถึงบางส่วนของเขตบางพลัด แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือการเตือนภัยที่เพิ่มขึ้นกรมชลประทานอาจจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำขึ้นถึง 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะปริมาณน้ำเหนือเขื่อนยังคงสูงและมีแนวโน้มไหลหลากต่อเนื่องการเพิ่มระดับนี้จะช่วยรักษาระดับน้ำเหนือเขื่อนแต่ก็มาพร้อมกับผลกระทบที่ใหญ่หลวงจิสเตอร์เตือนว่าหากอัตราการระบายน้ำขึ้นถึง 2,900 ถึง 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างจะสูงขึ้นอีกประมาณ 20-30 เซนติเมตรซึ่งอาจส่งผลให้น้ำทะลักเข้าสู่พื้นที่ริมฝั่งเกือบทั้งหมดและขยายวงกว้างไปยังพื้นที่ชั้นใน นอกของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะแนวริมแม่น้ำฝั่งตะวันตกนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะการตัดสินใจเปิดเขื่อนเพิ่มขึ้นต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ต้นน้ำกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในเมืองใหญ่แต่นี่แหละคือการบริหารจัดการน้ำที่ท้าทายในยุคเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้หน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่เสี่ยงได้เร่งดำเนินการอย่างแข็งขันเช่นเทศบาลนครนนทบุรีเทศบาลเมืองปทุมธานีและสำนักงานเขตบางพลัดได้ติดตั้งแนวกระสอบทรายเพิ่มเติมและนำเครื่องสูบน้ำมาใช้งานมากขึ้นในขณะเดียวกันประชาชนในชุมชนริมน้ำได้รับการแจ้งเตือนให้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินที่มีค่าขึ้นที่สูงและเตรียมพร้อมรับมือกับระดับน้ำที่อาจสูงกว่าที่คาดการไว้เพื่อเป็นตัวอย่างให้คิดถึงชุมชนเกาะเกร็ดในนนทบุรีที่มักเผชิญกับน้ำท่วมซ้ำซากการเตรียมพร้อมล่วงหน้าเช่นนี้ช่วยให้ชีวิตและทรัพย์ สินปลอดภัยมากขึ้น มาดูสรุปความเสียหายในช่วง 7 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 พฤศจิกายน 2568 จากข้อมูลภาพรวมของจิสเตอร์สถานการณ์ยังคงรุนแรง พื้นที่น้ำท่วมสะสมทั่วประเทศมากกว่า 2.39 ล้านไร่ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดพระนครศรีอยุธยา 442,519 ไร่ ผลกระทบต่อประชาชน บ้านเรือน 47,729 หลัง และประชากร 704,610 คน ความเสียหายทางเศรษฐกิจ พื้นที่นาข้าวเสียหายแล้ว 371,475 ไร่ และนี่คือบทเรียนสำคัญที่เราควรจดจำ ข้อมูลภูมิสารสนเทศจากดาวเทียมเป็นเครื่องมือทรงพลังในการจัดการภัยพิบัติคุณอาจสงสัยว่ามันทำงานอย่างไรลองนึกภาพว่าเทคโนโลยีนี้รวมข้อมูลจากดาวเทียมกับแบบจำลองภูมิประเทศและข้อมูลการระบายน้ำจากกรมชลประทานเข้าด้วยกันทำให้หน่วยงานต่างๆคาดการณ์ภัยล่วงหน้าได้แม่นยำช่วยลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจคือในยุคที่สภาพอากาศแปรปรวนเราแทบไม่สามารถพึ่งพาวิธีการดั้งเดิมได้อีกต่อไป ดังนั้นการใช้ข้อมูลดาวเทียมจึงกลายเป็นกุญแจ มัน จิสเตอร์ยังคงติดตามภาพถ่ายจากดาวเทียมทุกวันเพื่อประเมินพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบเพิ่มเติมหากการระบายน้ำเพิ่มขึ้นจริงแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจกระตุ้นความเห็นแตกต่างคุณคิดว่าการตัดสินใจระบายน้ำในปริมาณมากเช่นนี้สมเหตุสมผลหรือไม่มันเป็นการป้องกันภัยในระยะยาวหรือแค่การโยนปัญหาไปยังพื้นที่อื่น และถ้าสภาพภูมิอากาศยังคงเลวร้ายต่อไปเราจะเรียนรู้จากบทเรียนนี้อย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติซ้ำรอยแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อร่วมสนทนากันเถอะฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแอร์ นวัตทางการจัดการน้ำในปัจจุบัน